สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็ ปัญหาของใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือ เมื่อถึงฤดูหนาวนะครับ เวลาเราจะทำการเปิดประตูรถยนต์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ บางครั้งนะครับ ดูดเรานะครับ มีเสียงดังเปรี้ยเลยนะครับ ก็จะเป็นทั้งตอนเปิดเข้ารถนะครับ แล้วก็ตอนเปิดออกจากรถนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็เจอปัญหานี้นะครับ วิธีการแก้นะครับง่ายๆนะครับ เราก็จะก่อนที่จะเปิดนะครับ เราต้องใช้มือนะครับลูบไปที่กระจกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการถ่ายเทไฟฟ้าสถิตเราออกนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะออกรถหรือจะเข้ารถนะครับ เอามือ ทำการ ลูบกระจกก่อนนะครับ เราค่อยมาจับ ที่เปิดประตูออกแบบนี้นะครับ ก็จะลด การเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ เพราะบางท่านนะครับ บางท่านก็ไฟแรงครับ จับอะไรนะครับ ก็ จะ เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะ ช่วง ฤดูหนาวแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ ถ้านะครับ เอามือลูบนะครับ บางท่าน ไฟแรงนะครับ บางทีก็ ลูบยังไงก็เกิดอยู่นะครับ ก็พยายามลูบนานๆนะครับ ก็จับ นะครับ ก็จะไม่ช็อตนะครับ ก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับ ลองทำตาม คลิปนี้ดูนะครับ ก็จะลด ปัญหานะครับ การเกิดไฟฟ้าสถิตได้นะครับ นี่ครับลูบไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดประตูเข้าประตูออกนะครับ เราค่อยมาจับนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ